ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่เซิร์ฟ
สวัสดีครับ
ClickZ นะฮะวันนี้ก็มาหนึ่งหนึ่งกับแอดมินสุดไก่นะ ซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันมันไกลยังไงมันไกลปึ๊บนี่นะครับดูดูนะครับทุกคนมีเป้านะครับ
เฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวเล่นเกมอยู่
มี มีเป้ามีเป้าแต่ยิงไม่โดนนะครับ ปึ๊บเล็งที่หัวโดนที่ตัวครับ
โอ้โอ้
ผมเปิดหมดก่อนละผมไล่ตรงเม็ดละผมไล่ตรงเม็ดเลยผมไล่ตรงเม็ดเลยผมไล่ตรงเม็ดเลย
ฮึบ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  มาดิกูไล่คืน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 มาดิกูไล่กูไล่คืน
มาไล่ผมมาไล่ผมครับทุกคน มาไล่ผมครับทุกคนทุกคนนะผมสวนครับจังหวะนี้ผมสวนนะผมสวนผมสวนนะผมสวนนะผมสวนตายตายครับตาย
เฮ้ยกูยังไม่โดนดิกูไล่กูไล่กูไล่ไล่หัวละ ไล่หัวละไล่หัวละ
หมาสีแมวเอ้ยห่าแดกดาก
เซิร์ฟดีนะครับ เซิร์ฟดีสำหรับเซิร์ฟนี้ใครที่อยากเล่นก็โหลดมาได้นะครับแต่ทางที่แน่ๆกูจะไม่โหลดไปอีกแล้วนะฮะเพราะเซิร์ฟนี้มันดีเกินไป
ไอ้เหี้ยจะไล่แต่
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดกับลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนะครับใครที่จะตามอะไรก็ตามมานะกูจะไปเล่นเซิร์ฟอื่นละ เซิร์ฟนี้ดีจริงแอดมินก็ดูแลดีนะครับเออดีดูแลดีจริงโปรก็ระบาดแอดมินมานั่งเล่นเกมดียิบหาย ปืนก็ดีสัตว์แต่ปืนกับมีด bug แค่นั้นแหละ
งูแบบว่าเอาเอางู
โอ้ไอ้เหี้ยดีครับขอเปิดเพลงก่อนแล้วกันนะเอาเพลงมันมันดิ
หนูก็แพ้กู
เพลง นี่เปิดเพลงกวนอิม
มึงดูด้วยกูเปิดเพลงอะไรเพลงเศร้า
เมื่อกูจะเปิดเพลงกวนอิม เออเนี่ยครับครับ เออกูได้รับพรจากพระเจ้าละ เจ้าแม่กวนอิมนี่ถือว่าเป็นพระเจ้าบอกว่าช่างแม่ง
มึงไม่เปิดเพลงอะไรนะแล้วตอนสอนลูกแก้วทั้งเจ็ดอะของอะไรนะไอ้ลูก
ไม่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 เราเป็นคนติดในธรรมเราจะฟังเพลงแต่เพลงธรรมะ
ทำ กวนอิมด้วยนะ
มาซีดีซีซีซีเด้อนางเด้อแตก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 มีเป้าไว้ทำเหี้ยอะไรวะ
นั่นแหละ
ดูครับสวนครับสวน
ไล่ไล่
ทุกเม็ดครับทุกเม็ดทุกเม็ดเลยโอ้ โอ้ โอ้ เราไปเลยเจ้าแม่กวนอิมไม่ช่วยกูละ จังหวะนี้ต้องกาโวครับผม
เฮียกูขำอะ
ว้าวเพลงนี้นะครับบอกเลยแล้วว่า เยอะเยอะเยอะที่หนึ่งครับตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าผมเอาจริงละ มาจริงมา ก็ดีทุกอย่างนะครับยกเว้นหัวตัวเอ่อยกเว้นปืนกับมีดนะครับก็ก็แอดมินเซิร์ฟนี่ดีครับ แค่เช็ดปืนกับมีดก็รู้แล้วว่าแอดมินเซิร์ฟนี่ดูแลเซิร์ฟขนาดไหน รู้จุดบกพร่องประการล่องชนะของพระราชนีแล้วเขายังอยู่เฉยๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะ
กูก็ทำอยู่ได้ไง
มา มาอยากยิงไก่แย่ละ
มันยิงอีก
ทุกเม็ดทุกเม็ดมีเป้าไว้ทำเหี้ยอะไรวะ
ยิงทำไมมันก็ยิงง่ายอ่ะ
ทุกเม็ด
หมาสีแมวเอ้ยห่าแดก
แม่งเอ้ ย
มันก็ยิงง่ายอ่ะ ไม่ได้ยากเลย ไก่เอฟว่ายิงไม่โดนอ่ะ
ไม่ติดร้านเกมกูทุบคอมทิ้งมาแล้ว
เล่นของไทยเกมเหรอ
เออ คอมร้านเกมแม่งแรงกว่าบ้านกู
ไอ้เหี้ยเออถ้าคอมร้านเกมกากออกบ้านก็ไม่น่าเล่นหรอก
เอาเซนมาดีโอ้ไม่ไม่ต้องเล่นเซนม่วงต้องเล่นเซนม่วง เซนม่วงมันไม่บั๊ก
อ๋อเสร็จ อ๋ออ๋อเสร็จบักก็เลยไม่ถอด
ใช่
เกี่ยววะ ไม่เสร็จอะไรก็แพ้กูเห็น อุ้ยโทษที
นี่พระสวดมนต์ก่อนนอน
นี่แต่ละเพลง
มา อ้าวกูลืมกูลืม อ้าวกูก็มาเลยนี่หว่า ใช่ไหมทุกคนหัวทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลย ทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลย อุ้ยเพลงนี้หลวงพ่อขำหลวงพ่อ
เหรอ
โอ้ยทุกเม็ดทุกเม็ดเลยมันหนียังหมาเลย หัวอีกหนึ่งโอ้โห โอ้โห
มาคืนบ้าง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ก็บทสวดมนต์อันนี้นะครับใครที่อยากให้ความคมและความตัวเอง หาสโลใครที่แบบว่าหาความคมของตัวเองไม่เจอแนะนำให้เปิดเพลงนี้นะครับเพราะว่า
ไอ้เหี้ย คนเต็ม คนเต็มไอ้เหี้ยคนเต็ม
ใส่ได้คนเต็ม ชิบหายไม่ใช่แค่คนเต็มกระเป๋ากูเต็มเก็บของไม่ได้ของไม่ได้ ก็เพลงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพลงไว้ให้นะครับใครที่อยากเข้ามาฟังรับมนต์ ก็ บัดดี้ไปละบัดดี้ไปละ นอกจากตามนี้นะครับคือเซตนี้เราก็จะเก็บนะครับ เพราะว่าแอดมินไม่เอา
กูจะแบน
นะครับก็มาหนึ่งหนึ่งสามร้อยกันดีกว่าครับเพราะว่าผมได้รับพรจากพระเจ้ามาแล้ว
อ๋อก็คือใช้เพลงนี้แล้วรู้สึกว่าจะชนะรู้สึกว่าจะชนะ
เอาสามร้อยมาสามร้อยมา สามร้อยมา ชนะละ มาเปิดเพลงต่อละ ภาคควาอาลาหังซ้ำอ้าวเฮียผิดผิดบท
เอาจริงว่าเล่นเซตอะไรก็แพ้พูดง่ายๆเลย ก็เจอคนโหด
คือตึงอ่ะ คือตึงที่สุดในเซิร์ฟนี้แล้วครับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็โหลดกันมาได้นะครับเซิร์ฟอเมซอนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้นี้ไว้ให้นะครับ
ทับทับทับเซตได้นะทับเซตอะ
ครับทับเซตได้นะครับแต่เราทับ บี เค ไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นโรคเหี้ยอะไร ปึ๊บโอเคทับ บี เค ไม่ได้นะครับกูพิมพ์ภาษาไทยดีกว่า ปึ๊บอ่าโอเค บี เค ไม่ได้เหมือนเดิมครับ เซิร์ฟดีครับ อ๋อผักเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดเพลงแน่นๆก่อน
มาดิ
อ่า
โสภะคะวา อนุตตรังสารนังคาถามิอนุตตรังเสรสา
กดดิเลยไปหนึ่งที
กูเล่น
ไป
กูเล่นเป็นเอาจริงๆป่ะเล่นเป็นจุดเซตเดียวอะ
ปึ๊บอ่าเราก็จะไปดูน้องเขาเล่นแมคโครกันนะครับโอเค
ท่านผู้การครับ นี่คือ
รถปกติเลยครับ
ว้าว
ทำไมมันต่างจากอันที่เป็น original เขาอะคะ
เขาสุดเขาบังคับแมคโครได้ครับสุดยอดเลยครับก็
แต่เมื่อกี้บังคับเมื่อกี้บังคับไก่ยิงได้ปะ
จะเริ่ม เซิร์ฟดีนะโหลดมาเล่นกันเยอะ ดีจริงๆ สำหรับใครที่อยากมาเล่นแล้วไม่อยากเล่นกับผมบอกเลยว่าไปเจอเซิร์ฟอื่นครับเซิร์ฟนี้ครั้งเดียวครับ แหม่ม ดีจริงๆดีทุกอย่างยกเว้นแอดมิน
เซตไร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  เซตไรว่ามา
เอาเอาเซตไอ้นี่มาดิโคโดไคโดอ่ะไคโดอ่ะ
โอ้โหกูต้องเสกด้วยนะ
เสกมาเสกมาเสกมาของจะได้เกินเกิน
แล้ว แล้วก็แพ้ ไม่เซตอะไรก็ชนะ
ดูนะครับแอดมินเซิร์ฟนี้ปากดีขนาดไหนครับ ความแล้วผมหลับตาเล่นมาตลอดเลยนะเพื่อใครบางคนไม่รู้ เพลงนี่กูเปิดเพลงนี้ละ
User joined your channel.
รับพรจากพระเจ้า พ่อมึงไอ้เหี้ยกูจะฟังบทสวดมนต์ไอ้สัสนี่อธิษฐาน
มาดิมาดิ
วางใจ
ไก่
ในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
โอเค
เดี๋ยวพี่ให้พี่เสกมาพอดีเลย
ตามข้าพเจ้า
จัดไปพี่
สรรเสริญพระเจ้าผู้
ขอยิงไก่ก่อนแล้วกัน
นะครับก็
ขอยิงไก่ก่อนแล้วกันช่วงนี้ยิงไก่เยอะไปหน่อย
มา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 
เมตตา
ตุกเบ็ดตุกเบ็ดเลย
ติดมาดิติด
พระเจ้าผู้ทรงครอบครองโลกนี้
เออพระเจ้าก็ขอไคโดก็แค่ไคโดก็แค่ไม่เล่นละไม่เล่นละไอ้เหี้ยนี่เล่นมีดไม่เล่นละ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 โอ้ยเหี้ยแม่งเล่นปืนกูไม่เล่นละโอ้
หมาสีแมว
เซิร์ฟนี้ดีนะครับ
มีอะไรที่ยาก
แต่ทางที่ดีอย่าเล่นเลยดีกว่า
ไอ้เหี้ยเล่นเล่นเล่นยังไงก็แพ้กูงงว่ะ
เหี้ยเซิร์ฟนี้มันดีเนาะดีจริงไอ้เหี้ยดีดีดีไอ้เหี้ยอย่าโหลดมาเล่นกันเลยไปเล่นเซิร์ฟอื่นเลย
เซตไรเซตไร
เพลงพระเจ้า
เอาเซตไรเซตไรเอาเซตไร
พระเจ้าพระเจ้าอยู่กับเรา
ใครโดนอีกรอบเปล่าเฮ้ย
โอ้แป๊บนึงกูเปิดเพลงจากพระเจ้าเออสวดสวดมนต์
มนต์
สวด
สวดมนต์มนต์ไม่ใช่เราเรือ
ไม่ใช่เราเรือ ปึ๊บอ่า
สวากขาโตภควตาธัมโม
มา
ธัมมังนามัสสามิ
เอาเซตไร
คราวนี้กูชนะละเอาควยโดมาไอ้ไคโดมาคราวนี้ชนะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
งงแล้วเมื่อกี้สวดสวดตายเฉย
สุปฏิปันโนภควโต
กูเปิดบทสวดมนต์ละ
สาวก
คราวนี้ละของจริงละกูได้รับพรจากพระเจ้าละ
สังฆังนะมามิ
ถามกายพี่ไก่พี่พี่เล่นไก่ปะกาย พี่เล่นไก่ไหม
เอาเอาเอาจริงๆไหมเซิร์ฟนี้ดีเกินไปเหี้ยมีเป้าเหมือนไม่มีอะโอ้
เออ <laughs>
โอ้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เหี้ยนะไอ้กาย พี่เล่นไข่โดนใช่ปะแล้วทีนี้พี่ยิงสามสามไม่แตกเลยไหม มึงดูมันเนี่ยโดนกูยิงเนี่ย
โอ้ เนี่ยช่องช่องผมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับลิงก์เซิร์ฟก็ลิงก์นี้นะไม่ไม่ใช่ไอ้ที่เซิร์ฟเพย์แซดเซิร์ฟไหนวะเนี่ยเซิร์ฟเนี้ย
ดิ้นหน่อยครับดิ้นหน่อยอัดคลิปอยู่
อ่ะเนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยลิงก์กลุ่มอันเนี้ยเนี่ยลิงก์กลุ่ม
ดิ้นหน่อย ผมเป็นแอดมินนะครับดิ้นหน่อยดิ้นหน่อย
เออนั่นน่ะใช้ความเป็นแอดมินที่ดีนะไอ้เหี้ยแล้วลูกออกเอ้ยแล้วลูกเซิร์ฟออกจากเซิร์ฟแบบเนี่ยเนี่ยราคาของก็จะประมาณนี้แหละเนี่ยที่กูเล่นเล่นกันอะไอเซตสามร้อยเก่าเซตสามสิบบาทอะเฮ้ยกูแตกซะเป็นขนมปังเลย
ขนมปัง
อีกตาหนึ่งคราวนี้กูชนะละ
เซตอะไร
เนี่ยเนี่ยราคาเลิกตัวเปล่าเนี่ย
อ่ะเอาเซตอะไร
เซตสามร้อยมาคราวนี้กูชนะแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์
สามร้อยอะไร
สามร้อยสามร้อยไม่
ไอเดฟมึงขึ้นมาคุยกับไอเซนดิมันโดนไม่ลงคลิปสองคลิปมันอ่ะก็จะคุยกับมึงอ่ะ
เออเดี๋ยวคุยแล้ว
เออแม่แม่ใช่ไหมแอดมินเซิร์ฟนี้ดีจริงๆนะครับห่วงเล่นมากกว่าห่วงเล่นเซิร์ฟนะครับก็
เอ้ย
ดีจริง
อ่ะงั้นกูไปแล้วกูไม่เล่นละ
เฮ้ยมาเล่นก่อนนี่คลิปกูสำคัญ
เอาไอ้สัตว์ตลกไอ้เหี้ยแพ้กูทุกรอบ
กูหลับตาเล่นไปมึงแล้วกลัวกลัวแอดมินจะเสียหน้า
อ๋อขอจริงๆดิ
ได้เลย
ลา แล้วต้นไม่ได้สักที นะ
ทุกคนขอหมดขอเขาหมดเอาจริงนะครับทุกคน เราต้องเปิดเพลงต้องเปิดเพลงที่เอาจริง เพลงเปิดตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยกูขำไปยังจะพังเขาด้วย ไอ้เหี้ยติดมันแค่ตัวเอง
มันมีเป้ามันเหี้ยวเสิร์ฟเนี่ย
หมาสีแมว
ใครที่จะโหลดมาเล่นก็โหลดมานะกูก็ไปละไอ้เนี่ยก็มีอะไรก็ทักเฟซนี้มานะครับเฟซธนวัฒน์ทองใสนะครับถ้าเกิดแบบว่าอยากแบบว่าให้ผมไปทำเซิร์ฟไหนก็ทิ้งลิงก์เซิร์ฟมานะครับสำหรับเซิร์ฟเหี้ยนี่ก็พอกันแค่นี้นะหมดเวรหมดกรรมกันแค่นี้นะ ก็โหลดมาเล่นกันเยอะๆเฮ้ยคน on สามสิบบวกต่อวันไอ้เหี้ยเข้ามาเดี๋ยวกูรับให้ดูเลยสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอยู่เซิร์ฟนี้เก้าคนนะเก้าเอ่อนี่หกคนนะไอ้เหี้ยตอนนี้สิบห้าคนนั้นตอนนี้มีแค่สิบห้าคนในเซิร์ฟนะแม่งกว่ากูสามสิบคนนะ ดีดีจริงๆหลอกไม่ครั้งกู ดีโหลดมาเล่นกันเยอะๆตามกันมานะครับ
ดูตามไม่ได้ดิ
นี่ใครจะตามก็ตามมากูจะไปเล่นตรงนู้น นี่นะราคาโปรโมชั่นนี่นะ อ่ะเอ่ออะไรประกาศที่อะไรบ้างไม่รู้ใน ที เอส แอดมินนะเข้ามาด่ามันได้ เปิดนี่นี่นะ อัดคลิป นี่นะครับใครที่ตามคนทำคลิปนั่นก็คือคนดังๆอย่างผมก็ตามมาได้ส่วนที่นี่คือเซตสามร้อยก็ ก็นั่นแหละ ดีจริงๆโอเคก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็ใครจะตามมาเล่นก็ตามมานะส่วนกูจะไปที่อื่นแล้วบ๊ายบายเจอกันครับจุ๊บๆ